คุณคะ ชุดนี้เท่าไหร่คะ
รอแป๊บนึงนะครับ ชุดนี้ 490 บาทครับ
งั้นฉันเอาชุดนี้ละค่ะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวนะคะ กระเป๋าตังค์ฉันหายอะค่ะ
คุณลองหาดูดีๆก่อนไหมครับ
ค่ะ ไม่เจอค่ะ
คุณเอากระเป๋าตังค์มาหรือเปล่าครับ ผมว่าคุณอาจจะลืมไว้ที่บ้านก็ได้นะ
คุณคะ ฉันมาช้อปปิ้งนะคะ ฉันจะลืมกระเป๋าตังค์ตัวเองได้ยังไง ก่อนฉันออกจากบ้านอะฉันเช็คดูดีแล้วว่าฉันน่ะมีกระเป๋าตังค์